สำหรับกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย มีภารกิจในการส่งเสริมสนับสนุนให้ พี่น้ององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ได้จัดบริการสาธารณะอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเป็นหลักนะครับ สำหรับการดำเนินการของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเพื่อสนับสนุนการบริหารจัดการภาครัฐทางด้าน Digital เนี่ยนะครับ สร้างการรับรู้ให้กับพี่น้ององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรวมทั้งพี่น้องประชาชนในการรับรู้รับทราบในเรื่องเหล่านี้ให้สามารถ ดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิภาพนะฮะแล้วก็เรื่องที่สองคือเรื่องของการผลักดันหรือสนับสนุนให้ ผู้ที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะบุคลากรภาครัฐให้มีความรับรู้รอบรู้ในเรื่องของ Digital แล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์ ในการที่จะจัดบริการสาธารณะพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็ในส่วนของ ความมุ่งหมายของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนั้นนะครับเราได้มีแผนปฏิบัติราชการในส่วนของระบบกฎหมายทางด้านอิเล็กทรอนิกส์นี้นะครับเป็นแผนปฏิบัติการ ห้า ปี หกหกถึงเจ็ดศูนย์ ซึ่งเงื่อนไขตรงนี้ก็พัฒนาและก็ดำเนินการอย่างต่อเนื่องตลอดระยะเวลา ห้า ปีถัดจากนี้ไปครับการดำเนินการให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดำเนินการเรื่องนี้อย่างเรียบร้อยและราบรื่นให้มีธรรมาภิบาลในเรื่องของ ฐานข้อมูลภาครัฐเนี่ยนะครับได้มุ่งหมายให้กับภาคส่วนต่างๆโดยเฉพาะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้สนับสนุนในการที่จะดำเนินการในเรื่องเหล่านี้ให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนมากที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของ การดำเนินการณขณะนี้นะครับในส่วนของเทศบาล องค์การบริหารส่วนจังหวัดและก็องค์การบริหารส่วนตำบล ที่เรารับผิดชอบอยู่รวมทั้งสนับสนุนให้เมืองพัทยาด้วยซ้ำนะครับการดำเนินการในเรื่องของ Digital ภาครัฐเนี่ยในส่วนของเทศบาลเมืองเทศบาลนครเนี่ยดำเนินการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนเทศบาลตำบลนั้นณขณะนี้ราวๆสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ องค์การบริหารส่วนตำบลนั้นอยู่ราวๆสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะครบแล้วนะฮะซึ่งภาพรวมในเรื่องเหล่านี้ความมุ่งหมายความคุ้นชินของพี่น้ององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวนี้สามารถดำเนินการได้เป็นภาพใหญ่ภาพรวมก็เหลือเพียงเล็กน้อยในส่วนของพี่น้ององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งจะได้ขับเคลื่อนให้ครบสมบูรณ์พร้อม แล้วก็เพิ่มคุณภาพจำนวนหรือ หน้างานที่เพิ่มเติมในเรื่องของการให้บริการต่างๆนะครับสำหรับความมุ่งหมายหรือผลงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้น ที่เราคุ้นชินที่เกี่ยวข้องกับประชาชนโดยเฉพาะเนี่ยก็คือเรื่องการจ่ายเบี้ยยังชีพซึ่งสามารถโอนตรงไปที่พี่น้องประชาชนโดยตรง แล้วก็ในเรื่องของการ ให้บริการในเรื่องการชำระภาษีพี่น้องประชาชนทั่วไปที่สามารถที่จะใช้บริการผ่านทางระบบอิเล็กทรอนิกส์ได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปที่ ณที่ตั้งแห่งนั้นนะอันนี้คือความคุ้นชินของพี่น้องประชาชนที่ทางพี่น้ององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้ดำเนินการสนับสนุนครับในประเด็นนี้ครับสำหรับโครงการประกวดนวัตกรรมท้องถิ่น Digital เนี่ยนะครับจากที่กราบเรียนนะครับว่าณขณะนี้พี่น้ององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นราวๆสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งประเทศใน เจ็ดพันแปดร้อย กว่าแห่งนี้นะครับ สามารถจัดให้บริการทางด้าน Digital ได้แล้วในหลากหลาย มิติหลากหลาย เนื้องานนะครับก็ เมื่อมีความสามารถในการที่จะให้บริการพี่น้องประชาชนในเรื่องของจัดบริการสาธารณะในเรื่องการอำนวยความสะดวกในด้าน Digital นี้นะฮะความสำเร็จเหล่านี้ก็อยากจะเชิญชวนให้พี่น้ององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้มา ให้ ผลผลิตหรือให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนในมุมกว้างในโลกกว้างนะครับเพื่อที่จะ แลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็สร้างความเข้าใจสร้างการรับรู้สร้างการรอบรู้ของพี่น้องประชาชนในการที่จะสามารถที่จะใช้ประโยชน์กับการจัดบริการสาธารณะของพี่น้ององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศได้อย่างกว้างขวางและเป็นธรรมาภิบาลแล้วก็ หากมี เรื่องอื่นๆที่จำเป็นอยากจะให้พี่น้ององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้สนับสนุนให้บริการในเรื่องต่างๆก็ยินดีที่พี่น้ององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเหล่านั้นท่านจะรับไปใช้เพื่อขับเคลื่อนในการภารกิจและข้อที่สำคัญที่สุดก็คือชื่นชมยินดีกับผลผลิตที่ องค์กรปกครองท้องถิ่นนั้นได้ มีความสำเร็จกับพี่น้องประชาชนครับก็ในส่วนโครงการนี้ก็กราบเรียนเชิญทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศที่มีผลงาน ในการที่จะเข้าร่วมการประกวดนะครับก็กราบเรียนเชิญชวนพี่น้ององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีความตั้งใจมุ่งมั่นในการที่จะสร้างผลงานชิ้นนี้ให้เกิดขจรกระจายไปทุกที่ทุกแห่งนะครับเป็นต้นแบบเป็นแม่แบบของพี่น้ององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็ให้พี่น้องประชาชนได้ชื่นชมในเรื่องเหล่านี้ด้วยครับกราบเรียนเชิญทุกท่านนะครับ